ผู้หญิงทรงเจ้เป็นยังไงคะแล้วทำยังไงให้เลิกเป็นคนทรงเจ้ เราโดนคนบอกบ่อยมากเหมือนทรงเจ้ดูมีเงินเวลาเรียกเก็บเงินไม่ว่าจะอยู่กับผู้ชายหรืออยู่กับกลุ่มเพื่อนเด็กเก็บเงินจะตรงมาที่เราตลอดบางทีก็เจอผู้ชายบางคนให้เราเปย์ห้าห้าห้าเสียใจด้วยตรูจนไว้ตรูไม่มีเงินอยากเลิกเป็นผู้หญิงทรงเจ้ต้องทำยังไงคะ ลองเปลี่ยนเป็นทรงเจ้าแทน
ทรงเจ้สำหรับผมพูดเร็วเสียงแจนสู้คนเป็นหัวหน้าในทางใดทางหนึ่งไม่ว่าจะร้านแก๊งหรือที่ทำงานก็พยายามลดคุณสมบัติต่างๆลงครับ การแต่งตัวไหมคะ เราไม่ทราบว่าคุณเจ้าของกระทู้เป็นคนแต่งตัวแบบไหนแต่ถ้า ทรงเจ๊แถวบ้านเรามาทางกระทู้นี้เราจะบอกว่าปรับการแต่งตัวก่อนเลยเลือกใส่เสื้อผ้าโทนสีสุภาพสุภาพแต่งหน้าอย่าจัดจ้านเกิน โดยเฉพาะสีตาสีปากผมทรงตรงๆหรือผูกหางม้าทรงต่ำคำพูดก็อย่าวกเวกเสียงดังน่าจะลดความเป็นเจ๊ลงเป็นพี่ได้นะคะ สำหรับผมคำนี้จะหมายถึงผู้หญิงที่มีบุคลิกเป็นผู้นำกลุ่มดูมีความมั่นใจในตัวเองสูง สามารถเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้พร้อมบวกรักความถูกต้องและดูมีเงิน ทรงเจ๊เป็นแบบนี้ครับ